สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Gladiator 2 เรื่องราวของลูเซียส หลานชายของอดีตจักรพรรดิแห่งกรุงโรม ผู้ถูกบังคับให้กลายเป็นทาสและก็ผันตัวเป็นแกลดิเอเตอร์ในสนามประลองครับ ลูเซียสจึงใช้เวทีแห่งการต่อสู้ เพื่อต่อต้านเกมการเมืองอันสกปรก และหวังจะล้างแค้นกรุงโรมด้วยชัยชนะของเขา ผู้กำกับภาพยนตร์หลายต่อหลายคนนะครับที่เป็นผู้ริเริ่มแฟรนไชส์ดังของฮอลลีวูดพร้อมทั้งได้รับโอกาสในการสานต่อเรื่องราวที่พวกเขาเนี่ยได้เริ่มต้นเอาไว้ในภาพยนตร์ภาคแรกครับ ยกตัวอย่างเช่นเจมส์คาเมรอนกับผลงานอย่าง The Terminator หรือว่า Avatar สตีเวนสปีลเบิร์กกับแฟรนไชส์ Indiana Jones และก็ Jurassic Park แต่สิ่งเหล่านั้นกลับไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้กำกับภาพยนตร์อย่างริดลีย์ สกอตผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ที่ทรงคุณค่ากับโลกภาพยนตร์อย่าง Alien และก็ Blade Runner ครับ ซึ่งภาพยนตร์ภาคต่อโดยตรงของทั้งสองแฟรนไชส์นั้น ไม่เคยผ่านมาให้ริดลีย์ สกอตได้กำกับมันเลยครับ และหากจะพูดถึงโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุด มันก็คงจะหนีไม่พ้นภาพยนตร์เรื่อง Prometheus ซึ่งก็กินเวลาห่างจากเอเลี่ยนภาคแรกนานกว่า 30 ปีครับ อย่างไรก็ตาม โอกาสในการแก้กรรมของริดลีย์ สกอตเนี่ยก็ได้วนเวียนมาถึงเขาสักทีนะครับ ในยุคสมัยที่ฮอลลีวูดกำลังนิยมการหยิบเอาผลงานระดับคลาสสิกมาปัดฝุ่นสร้างใหม่ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะในเชิงของภาพยนตร์ภาคแยก ภาพยนตร์รีบูตหรือกระทั่งภาพยนตร์ภาคต่อโดยตรงก็ตามทีครับ โดยหลังจากผ่านเวลาไปนานกว่า 24 ปีริดลีย์ สกอตก็ได้กลับมาสานต่อเรื่องราวที่เขาได้เริ่มต้นเอาไว้ในภาพยนตร์เรื่อง Gladiator 2 ครับ ผลงานที่เจ้าตัวเนี่ยยืนยันหนักแน่นนะครับว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ดีงาม และก็มีฉากแอคชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ตัวเขาเองเคยสร้างมาครับ จากภาพยนตร์มหากาพย์ฟอร์มรางวัลในภาคแรกริดลีย์ สกอตเลือกจะเปลี่ยนให้ Gladiator 2 เป็นภาพยนตร์มหากาพย์ฟอร์มยักษ์ที่ขายความบันเทิงแบบเต็มสูบครับ ตลอดระยะเวลากว่า 2 ชั่วโมงครึ่งของภาพยนตร์ มันนับเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่า และก็ไม่มีช่วงไหนเลยที่ตัวหนัง ปล่อยให้ตัวเองมีอาการหย่อนคล้อยครับ อีกทั้งยังเลือกที่จะกำหนดทิศทางและก็อารมณ์ของผู้ชม ผ่านการเปิดเรื่องด้วยฉากสงครามอันเข้มข้น ที่ไม่เพียงแต่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็ขโมยอะดรีนาลีนของผู้ชมได้ตั้งแต่ 10 นาทีแรกของเรื่องแล้ว มันยังแฝงไปด้วยความรู้สึกที่น่าโศกเศร้า และก็ความหม่นหมองจากการสูญเสีย อีกทั้งมันยังส่งผลโดยตรงต่อเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ เนื่องจากมันนำมาซึ่งการถูกจับเป็นเชลยของลูเซียส ก่อนที่เขาจะกรุยทางไปสู่กรุงโรมให้ตัวเองในฐานะนักรบแกลดิเอเตอร์ครับ โดยหากว่ากันถึงฉากการประลองในโคลอสเซียมแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อ 24 ปีที่แล้วตอนที่หนังภาคแรกออกฉาย มันได้ทำให้ผู้ชมทั้งโลกตื่นตะลึงไปกับฉากการประลอง ระหว่างแกลดิเอเตอร์กับเสือโคร่งตัวยักษ์ครับ แต่ในภาพยนตร์ภาคนี้มันมีทีเด็ดรอผู้ชมอยู่อีกหลายแขนง ภายใต้งบประมาณการสร้างกว่า 250 ล้านดอลลาร์ พร้อมด้วยเทคโนโลยีการผลิตภาพยนตร์ในยุคใหม่ ทำให้ริดลีย์ สกอตได้ปล่อยจินตนาการของเขาได้อย่างเต็มที่ในทุกฉากการประลองของภาพยนตร์ครับ และผลลัพธ์ของมันก็น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งงานโปรดักชันในภาพรวม ยังทำให้ Gladiator 2 เป็นภาพยนตร์มหากาพย์ฟอร์มยักษ์ที่เต็มไปด้วยความตระการตา ทั้งด้วยการสร้างบรรยากาศ สถานที่ วิถีชีวิต และการเติมแต่งผู้คนให้กับกรุงโรมได้อย่างยิ่งใหญ่ จึงกล่าวได้นะครับว่า Gladiator 2 เป็นผลงานที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อการรับชมในโรงภาพยนตร์อย่างแท้จริงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รับพลังงานอันมหาศาลจากระบบ IMAX ที่ดูดกลืนผู้ชมให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกการประลองได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าทุกฉากการประลองในโคลอสเซียมนั้นจะยิ่งใหญ่และก็น่าตื่นเต้นขนาดไหน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนอกสนามประลองนั้น มันก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลยครับ เพราะมันคือศึกแย่งชิงอำนาจ เพื่อจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของกรุงโรม ภายใต้การปกครองของสองจักรพรรดิฝาแฝดอย่างเกธาและก็คาราคาล่าครับ ซึ่งฝักใฝ่ในการใช้ความรุนแรงและก็หิวโหยสงคราม โดยหวังเพียงการยกทัพโรมันไปบุกยึดดินแดนต่างๆมาเป็นของตนเอง โดยไม่สนปากท้องของประชาชนครับ ในสภาวะที่เปราะบางของกรุงโรม มันยังเต็มไปด้วยผู้ที่พร้อมจะแข่งแย่ง และก็ไต่เต้าขึ้นเป็นใหญ่เพื่อผลประโยชน์ของตัวพวกเขาเองครับ ไม่ว่าจะเป็นลูซิล่า ราชินีที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดกลัว และก็หวังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับกรุงโรม นายพลอาเคเซียส ผู้พิชิตดินแดนตามคำสั่งของจักรพรรดิซึ่งกำลังตั้งคำถามถึงนิยามในการปกครองกรุงโรมของพวกเขา แมคครีนัส นักธุรกิจและก็ผู้จัดหาแกลดิเอเตอร์ ซึ่งหวังจะใช้นักรบของเขาเป็นหมากในเกมการเมือง หรือกระทั่งรัชทายาทตัวจริงอย่างลูเซียส ผู้เลือกที่จะหันหลังให้กับนามสกุลของตัวเขาเอง แต่กลับกลายมาเป็นหมากตัวสำคัญของระบอบการปกครองที่กำลังจะผลัดเปลี่ยนขั้วอำนาจครับ โดยลูกล่อลูกชนที่ตัวหนังเลือกใช้ คือการเล่นกับการรับรู้ของตัวละคร ผ่านการมอบมุมมองและก็ชุดข้อมูลที่แตกต่างกันให้กับพวกเขา ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่ออารมณ์และก็การตัดสินใจของตัวละคร อีกทั้งมันยังสะท้อนถึงเครื่องมือที่ผู้มีอำนาจ เลือกจะใช้เพื่อจะสร้างสถานการณ์อันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอีกด้วยครับ ก่อนที่ศึกนอกสนามประลองครั้งนี้ จะนำพาตัวละครเข้าสู่สถานการณ์อันน่าอึดอัดใจ จนลุกลามไปถึงโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อย่างไรก็ตาม การสร้างภาพลวงตาเพื่อจะเปลี่ยนความหมายของสิ่งที่เห็น ไม่ได้เป็นจุดเด่นของเกมการเมืองในเรื่องเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่มันกลับเป็นจุดบอดที่วกกลับมาทำร้ายตัวหนังในบางช่วงบางตอนด้วยเช่นกัน โดยหลักก็คือตัวหนังไม่สามารถสร้างสมดุลและก็ความน่าเชื่อถือ ระหว่างสิ่งที่ผู้ชมรับรู้ และสิ่งที่ตัวละครรับรู้ได้อย่างแม่นยำมากพอครับ หลายต่อหลายช่วงเวลา ตัวละครจึงเกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ซึ่งแนวทางที่ตัวละครพัฒนาไปนั้น มันเกิดจากสิ่งที่ผู้ชมรับรู้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวละครรับรู้ด้วยตัวเขาเองครับ ซึ่งแผลที่ใหญ่ที่สุดก็ได้เกิดขึ้นกับตัวละครสำคัญอย่างลูเซียส ซึ่งเริ่มต้นมาจากการเป็นรัชทายาทที่เลือกจะไม่ยอมรับตัวตนตามชาติกำเนิดของตัวเขาเอง แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งลูเซียสกลับกลายมาเป็นผู้นำของเหล่าแกลดิเอเตอร์ หรือกระทั่งครองใจผู้คนจำนวนมากในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเรื่องครับ ทั้งที่ผู้คนที่อยู่แวดล้อมเขานั้น ไม่เคยมีใครรู้ความจริงว่าเขาเนี่ยเป็นรัชทายาทมาก่อนเลยครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงไคลแม็กซ์มันจึงดูขาดน้ำหนัก และก็ไม่สามารถกระตุ้นอารมณ์ของผู้ชมได้ จนทำให้ตัวหนังมีอาการแผ่วปลายในศึกครั้งสุดท้ายของภาพยนตร์ครับ อีกหนึ่งสีสันที่ช่วยเติมความฉูดฉาดจัดจ้านให้กับภาพยนตร์ก็คือ การแสดงอันยอดเยี่ยมจากนักแสดงทุกคนครับ นักแสดงนำอย่าง paul mescal นั้นเปล่งประกายเป็นอย่างมาก เขาสามารถถ่ายทอดตัวละครที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความแค้นได้อย่างหนักแน่น ดุดัน และก็ดูอันตรายเป็นอย่างยิ่ง ไม่เพียงเท่านั้น paul mescal เนี่ยยังเปลี่ยนไปด้วยออร่าของความเป็นซูเปอร์สตาร์ในตัวครับ โดยเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จครับว่า เขาสามารถก้าวข้ามจากหนังฟอร์มเล็กเต็งรางวัล มายืนอยู่บนแถวหน้าของหนังบล็อกบัสเตอร์ฝั่ง mainstream ได้อย่างไม่เคอะเขิน ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยชื่อของ paul mescal จะถูกพูดถึงและก็โด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต่างจากวันที่รัสเซลโครว์ดังเป็นพลุแตกในวันที่หนังภาคแรกเข้าฉายครับ ขณะที่ pedro pascal เองเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กัน แม้ว่าเจ้าตัวจะมีเวลาบนจอไม่มากนัก แต่เขาก็สามารถสร้างความน่าเห็นใจให้กับตัวละครได้อย่างชัดเจน ในทางกลับกันเมื่อยามต้องออกศึก เขาก็สามารถทำให้ผู้ชม เชื่อแล้วก็คล้อยตามไปกับมาดผู้นำของเขาได้อย่างสนิทใจครับ ปิดท้ายกันด้วยพระเอกตัวจริงอย่าง denzel washington ที่ขโมยทุกสายตาของผู้ชมได้ในทุกวินาทีที่เขาปรากฏตัวครับ การแสดงของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ลูกเล่นที่แพรวๆ ความเจ้าเล่ห์จนจับทางไม่ได้ และก็ความแค้นที่มันฝังลึกอยู่ในแววตาอันเรียบเฉยของเขานะครับ จากบทภาพยนตร์ที่เขียนได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว denzel washington ได้ต่อยอดให้ตัวละครนี้เนี่ยกลายเป็นตัวละครที่น่าจดจำที่สุดของภาพยนตร์ได้อย่างไร้ข้อกังขาเลยครับ โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง Gladiator 2 เป็นการกลับมาอย่างเกริกเกียรติ และก็ยิ่งใหญ่สมการรอคอยมากๆครับ มันสามารถผสมผสานความยิ่งใหญ่ของสงคราม ความเข้มข้นของการประลอง และศึกการเฉือนเหลี่ยมในเกมการเมืองเข้าด้วยกันอย่างลงตัว มาพร้อมกับงานสร้างอันหรูหราที่ออกแบบมาเพื่อการรับชมบนจอขนาดยักษ์ โดยเฉพาะกับบรรยากาศของกรุงโรม ที่คราคร่ำไปด้วยนักแสดงประกอบนับร้อยนับพันชีวิต ซึ่งต่างก็แต่งหน้าทำผมกันอย่างสมจริงในทุกรายละเอียดเลยนะครับ รวมไปถึงความงดงามตระการตาของโคลอสเซียม ลานประลองขนาดใหญ่ที่พร้อมสะกดทุกสายตาให้ตื่นตะลึง คลุกเคล้าด้วยดนตรีประกอบที่พร้อมจะปลุกความฮึกเหิมให้กับผู้ชม สุดท้ายนี้จึงกล่าวได้ครับว่า Gladiator 2 เป็นผลงานที่พร้อมจะท้าชิงบัลลังก์ในฐานะภาพยนตร์ภาคต่อที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกภาพยนตร์ได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์นะครับ หากใครยังไม่ได้รับชมสามารถข้ามไปก่อนได้ครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Gladiator 2 ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ผู้ที่เหมาะแก่การถือครองอำนาจ คือผู้ที่ไม่เคยถวิลหามัน Gladiator 2 เล่าเรื่องราวต่อจากภาคแรกราว 16 ปี หลังจากการเสียชีวิตของแม็กซิมัสนายพลยอดฝีมือและก็วีรบุรุษของกรุงโรม รวมถึงมาคัส ออเรเลียส จักรพรรดิผู้เกรียงไกร ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดความฝันของกรุงโรม ว่าโดยการกระจายอำนาจกลับคืนสู่ประชาชน และลดบทบาทขององค์จักรพรรดิลง เพื่อให้ผู้ที่เหมาะสมกว่าขึ้นมาตัดสินใจแทนในเรื่องที่สำคัญครับ กรุงโรมในฝันของเขาจึงเป็นกรุงโรมที่เสมอภาค ประชาชนทุกคนนั้นมีสิทธิเท่าเทียม และได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายฉบับเดียวกันครับ แต่เมื่อกาลเวลาเคลื่อนผ่านไป ทั้งความฝันและก็อุดมการณ์ของมาคัส ก็ได้พ่ายแพ้ต่อเกมชิงอำนาจครับ ซึ่งก็มีจุดพลิกผันใหญ่มาจากการลอบปลงพระชน โดยลูกชายแท้ๆของตัวเขาเองครับ นับตั้งแต่จุดนั้น กรุงโรมได้ถูกกำหนดทิศทางโดยองค์จักรพรรดิฝาแฝดผู้หิวโหยอำนาจและก็ความสำราญในวังหลวง ทั้งคู่ได้ใช้กองทัพเป็นเครื่องมือในการขยายดินแดน โดยไม่สนใจนะครับว่าความเสียหายจากสงครามนั้น มันจะกระทบกับปากท้องและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างไร เมื่อเศรษฐกิจยิ่งฝืดเคือง ชนชั้นปกครองจึงเต็มไปด้วยทรราชและก็การฉ้อราษฎร์บังหลวง ซึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น ประชาชนตาดำๆของกรุงโรมนั่นเองครับ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าพูดถึงก็คือ วิธีการปกครองขององค์จักรพรรดิครับ พวกเขาไม่เพียงแต่ขาดองค์ความรู้อย่างรอบด้าน แต่พวกเขายังหลงละเมอในอำนาจ และก็เลือกจะใช้มันเพื่อจะสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนครับ เมื่อระบบเศรษฐกิจล้มเหลว และถูกความเหลื่อมล้ำคุกคามจนไม่ได้ลืมตาอ้าปาก ประชาชนในกรุงโรมจึงเริ่มส่งเสียงของพวกเขาดังขึ้นเรื่อยๆครับ แต่องค์จักรพรรดิกลับเลือกจะแก้ลำด้วยการจัดการประลองขึ้นในโคลอสเซียม ซึ่งโดยในแล้วมันก็สามารถใช้เป็นลานประหารผู้ที่เห็นต่างได้อย่างชอบธรรมครับ สิ่งที่โหดร้ายและก็น่าเศร้ากว่าก็คือ ยิ่งนานวันเข้า เกมการประลองนี้มันได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ประชาชนนั้นล้วนเห็นชอบ ทุกชนชั้นต่างโห่ร้องดีใจ เมื่อได้เห็นเลือดของเหล่าแกลดิเอเตอร์ และยิ่งบ้าคลั่งจนแทบสิ้นสติ เมื่อได้เห็นความตายเนี่ยประจักษ์อยู่ตรงหน้าครับ ซึ่งผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากวัฒนธรรมดังกล่าวก็คือแมคครินัส ผู้จัดหานักรบแกลดิเอเตอร์ ซึ่งได้พบเจอกับเพชรเม็ดงามอย่างลูเซียส ผู้มีความแค้นฝังลึกต่อกรุงโรมอย่างถอนตัวไม่ขึ้น แผนการอันชั่วร้ายของแมคครินัส ได้กรุยทางให้เขาขึ้นสู่อำนาจอย่างรวดเร็ว และเขาก็เลือกใช้มันเพื่อตัวเอง โดยที่ไม่สนความถูกผิดอีกต่อไปครับ ในขณะเดียวกัน มันก็นับเป็นการผลักความฝันของกรุงโรม ให้มันห่างไกลจากความเป็นจริงมากขึ้นกว่าทุกครั้ง ในมุมหนึ่งเราก็อาจจะพูดได้นะครับว่าอำนาจมันมีลักษณะคล้ายกับยาเสพติดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้เริ่มสัมผัสกับอำนาจ ก็มีแต่จะต้องยกระดับให้มากและก็รุนแรงขึ้น จนกระทั่งเมื่อได้สัมผัสกับอำนาจมากพอ ก็จะไม่สามารถใช้ชีวิตโดยปราศจากอำนาจได้อีกต่อไปครับ ซึ่งหากย้อนกลับไปยังเนื้อหาของภาพยนตร์ภาคแรก ก่อนที่มาคัส ออเรเลียสจะสวรรคต เขาได้ฝากฝังตำแหน่งและก็มอบอำนาจให้กับนายพลคนสนิทอย่างแม็กซิมัส เพื่อหวังจะให้แม็กซิมัสพากรุงโรมไปสู่ความฝันที่ถูกวาดเอาไว้ ซึ่งแม็กซิมัสไม่เคยต้องการอำนาจจากมาคัสเลยครับ ต่างจากบริวารรอบข้างที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อไปอยู่ในจุดที่แม็กซิมัสเป็น และนั่นก็เป็นเหตุผลที่มาคัสเลือกแม็กซิมัสให้สานต่ออุดมการณ์ของเขานั่นเองครับ ในขณะที่เนื้อหาและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน Gladiator 2 มันก็ยังคงวนเวียนและก็ชวนให้ผู้ชมเนี่ยอดคิดถึงภาพยนตร์ภาคแรกไม่ได้ครับ แม้จะไม่ได้เป็นขุนพลคนสนิทของจักรพรรดิแต่ลูเซียสเองก็ไม่เคยถวิลหาอำนาจ หรือการสถาปนาตัวเองเป็นชนชั้นปกครองเลยครับ ในทางกลับกัน เขากลับหลงรักชีวิตที่เรียบง่าย และการทำสวนเล็กๆอยู่กับภรรยาอย่างแอลิแชตก่อนที่ชะตาชีวิตและก็นามสกุลแต่กำเนิดของเขา จะนำพาให้ลูเซียสกลับสู่เส้นทางของการเป็นรัชทายาท นอกจากความแค้นกลัดหนองที่รอการชำระ สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในตัวของลูเซียสก็คือ การสานต่อความฝันของกรุงโรมที่พ่อของเขาได้จุดประกายเอาไว้ครับ อันนำมาซึ่งศึกสงคราม รวมถึงการปฏิวัติครั้งใหญ่ต่อองค์จักรพรรดิและก็ระบอบการปกครอง เพื่อจะปลดแอกความข้นแค้นของประชาชน และก็นำพากรุงโรมกลับไปอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นอีกครั้ง โดยเหตุผลที่ลูเซียสนั้นเหมาะสมที่สุด ในการจะแบกอนาคตของกรุงโรมเอาไว้บนบ่า ไม่ใช่เพียงสายเลือดและการเป็นรัชทายาทเท่านั้น หากแต่เขาคือผู้ที่ไม่ฝักใฝ่อำนาจ และไม่เคยเรียกร้องในสิทธิตามนามสกุลของเขาเลยนั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ